สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยด้วยนะครับ มีข่าวดีจะบอกนะฮะ เป็นรุ่นรวย100ปี จัดสร้างโดยวัดตะโกนะครับ ก็การจองก็ผ่านพ้นไปแล้วนะฮะสำหรับ ท่านที่ฝากผมจองนะครับ เตรียมตัวได้เลยนะฮะ รับพระครับผมก็จะไปรับ ต้นเดือนเมษายนนะครับ ก็ทางวัดได้ให้คิวมาแล้วนะครับ ประมาณวันที่2นี่ครับผมเรามาชมผ้ายันนะฮะ รุ่นรวย100ปีพร้อมกรอบด้วยสวยนะครับ อยู่ที่ วัดตะโกมีโชว์นะฮะเรามาชมเกล็ดเงินเกล็ดทองนะครับ ฝั่งนี้ครับผม
นะครับผมขึ้นมาเรียบร้อยนะครับผมเรียนเชิญครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับ ครับขอบคุณ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกล็ดเงินเกล็ดทองนะฮะแล้วก็เกล็ดฟ้าด้วย ใส่กรอบสวยนะฮะ เราจะพามาชมรูปหล่อนะครับ
เด็กชายชนาธิป รันรัศมิ แล้วก็เด็กชายมงคล
อันนี้จะเป็นรูปหล่อ9นิ้ว อยู่ในตู้โชว์ของวัดนะครับ ก็มีการให้เช่า เป็นรุ่นรวย100ปีนะครับ บาทน้ำมนต์ก็มีนะครับบาทน้ำมนต์
สุวรรณจิต ต่อไป
สวยมากครับบาทน้ำมนต์
เด็กชายปิยะคงนาค
จากการที่ไปวัดมานะครับผมไปวัดมาคลิปเมื่อกี้นะฮะก็ จะไปดูนะครับตัวอย่างสวยมากเลยนะฮะเป็นผ้ายันนะครับแล้วก็ รูปหล่อ นะครับรูปหล่อเรามาดูรูปหล่อครับผม ขนาด9นิ้ว นะครับสร้างน้อยมากๆเลยสร้าง386องค์นะฮะบูชา 10,000 นะครับตอนนี้ก็ บวกกันไปแล้วนะฮะ บวกกันไปน่าจะ 2,000 แล้ว นะครับส่วนบาทน้ำมนต์ที่ผมไปดูมานี่ฮะ ครอบน้ำพระพุทธมนต์นะครับสร้าง400ใบบูชา 3,000 ก็ พวกนี้ก็บวกจากราคาวัดไปแล้วนะครับ ของที่วัดก็หมดแล้วนะครับหมดแล้ว ก็ยินดีด้วยครับใครที่จองได้แล้วก็ ที่จองกับผมนะครับ นี่ครับดูครับ อันนี้ในใบโบชัวนะฮะ นี่ ขนาดใบโบชัวยังสวยขนาดนี้นะครับ เหรียญจริงสวยกว่านี้ครับผม ครับ นี่ครับ โอ้โหเตรียมรอเลยนะฮะ ราคาหลักร้อยเองครับนี่ครับพวกฝาบาทลมดำครับหลักร้อยเองฮะ ดูครับมี ลงยาด้วยคำว่ารวยนะครับแล้วก็เลขร้อยปีนะครับอยู่ด้านล่าง สวยมากครับนี่ฮะชุดกรรมการนี่ครับ 15,000 เองฮะใครจองได้ครับผม ดูครับสร้างแค่ 1,000 ชุดนะครับดูครับได้เหรียญอะไรบ้างดูฮะ สร้างอย่างละ 1,000 เหรียญนะครับในชุดกรรมการ นะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็แอดไลน์มาเลยครับเพราะว่าผมจะไปรับ วัตถุมงคลหลวงพ่อนะฮะ เป็นต้นเดือนเมษายนนะครับวันที่2เมษายนนี้นะฮะ ก็จะมีเหรียญที่ออกมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญกระไหล นะครับกระไหลทองลงยา น้ำเงินนะครับ กระไหลทองลงยาน้ำเงิน ดูฮะเดี๋ยวนี่ฮะ เป็นลงยาฟ้านะครับไม่ใช่น้ำเงิน สีคล้ายคลึงกันนะครับลงยาฟ้า สร้าง 3,000 เหรียญครับ สร้างน้อยมากๆนะฮะออกมาแล้วนะครับ สิ้นปีที่แล้วก็เป็นแจกเฉพาะ คนที่ไปในงานพระพุทธมนต์นะครับ นี่ฮะ 3,000 เหรียญ ออกมาแล้วนะครับสำหรับแจกคนในงาน นะครับ นี่สวยมากฮะ ก็รอรับได้เลยครับ นี่ครับถ้าเป็นรูปหล่อเนี่ยผมว่าคุ้มมากๆเลยครับ3 นิ้วนะฮะ5 นิ้วก็ราคาตามนี้เลยนะครับ ในใบบัวชัว มีเยอะเลยฮะสแตมก็มีครับพระตั้งหน้ารถ มีนะครับ รายการทองคำสร้างน้อยนะฮะดูครับหัวเลด นี่ครับ ก็เหรียญกับกำไลสร้างน้อยเหมือนกันครับ30 วงเองฮะเหรียญก็163 เหรียญ อันนี้ก็จะเป็นรายการแถมทองคำเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับ รุ่นรวย100 ปี ไม่เล่นได้ไงฮะเป็นวัดหลักวัดแม่เลยนะครับจัดสร้างโดย วัดตะโกอยุธยาหลวงพ่อรวยนะครับ ก็เล่นฮะไม่พลาดอยู่แล้วครับ รุ่นนี้สวยงามมากๆฮะ เหรียญทองแดงยังลงยานะ แล้วก็ฝาบาทก็ลงยาเห็นไหมครับ นี่ฮะอันนี้จะเป็นชุดของขวัญ นะครับ นี่ฮะกระไหลนี่โหหมดตั้งแต่10 นาทีแรกครับผม จองกระไหล สร้างน้อยฮะ 2,000 เหรียญเงินลงยาพวกเนี้ย 2,000 หมดนะครับหมด ก็ ท่านใดอยากได้ก็ติดตาม ของผมได้นะฮะ เดี๋ยวจะเอามาแบ่งปันราคาหลักร้อยเป็นต้นไปนะครับ สำหรับที่ผมไปวัดมานะฮะคลิปที่แล้วก็ได้เลทมานะครับเลทขนาด3 บาท ดูครับ นี่งบ 5,000 นะฮะแต่เกินไปเกือบ 2,000 นะครับ นี่ฮะ เป็นเลทนะครับ แล้วก็ อันนี้หายากมากๆครับผม เนี่ยรุ่นแรกเลยนะครับท้าวเวสสุวรรณ กระไหลลงยาฟ้านะครับ สวยมากๆฮะหายากครับ หมดแล้วหมดเลยแล้วก็ จะเป็นเหรียญกฐินฮะพระราชทานกระไหลทองลงยาแดงนะครับ โอ้โห งบ 5,000 ฮะก็เกินไปเกือบ 2,000 นี่ครับผม อันนี้จะออกแล้วนะครับ สติกเกอร์รุ่นรวย100 ปี ออกแล้ว นะครับ มีทั้งหมด8 สี 9 สีนะครับประมาณ8 สี ติดหน้ารถนะฮะเราก็ลอกออกไปแล้วก็ไปติด กระจกรถได้ครับผม โอเคครับสำหรับท่านใดสนใจนะฮะรุ่นรวย100 ปีหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับก็แอดไลน์มาเลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ